สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรนะคะสำหรับวันนี้ค่ะป่านจะพามาดูเจ้าตัว MU-X นะคะ Elegant เครื่อง 1.9 สีเทาดำนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมชุดแต่ง CARTO นะคะ รุ่น Emperor 2 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชิ้นแรกนะคะจะเป็นอักษรอะคริลิกฝากระโปรงนะคะ ที่เขียนว่า Emperor นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า request เป็นโทนเทาดำนะคะ ปกติแล้วตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำทั้งหมดเลยเนาะสำหรับชิ้นถัดมานะคะ จะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงานะคะ ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นขีดแดงนะคะ ลูกค้าก็ตัดออกนะ จะเป็นสีดำล้วนเลย คุมโทนแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ สเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับของเดิมนะคะ มันจะเป็นสีแดงตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงตรงนี้นะ แต่ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ ล้อแม็กค่ะ จะเป็นล้อแม็ก INFERNO นะคะ สีดำขอบ 20 ค่ะรับมาด้วยยาง OTANI 265/50 R20 ค่ะ ด้านบนนะคะจะมีคิ้วล้อสีดำเงาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะมีกับข้างประตูนะที่เป็นสีดำด้านนะตัวนี้ แล้วก็มีเขียนว่า MU-X CARTO นะคะ สำหรับตัวครอบบันไดนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะแล้วก็จะมีแบรนด์ของเขานะคะ CARTO อยู่ด้านมุมตรงนู้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวครอบมือเปิดนะคะ ที่เป็นสีดำเงาให้ทั้ง 4 ประตูเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างเลยค่ะสำหรับอย่างแรกของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสปอยเลอร์สีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวคาดเอวนะคะ ตัวคาดเอวตัวนี้จะเป็นแบบมีไฟนะคะ ไฟยิงยาวแบบนี้ แล้วก็มีเขียนว่า Emperor นะคะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น2นะคะ แล้วก็สำหรับภายในนะคะ ของด้านหลังก็จะมีตัวกันรอยท้ายนะคะกันรอยท้ายตัวจะเป็นสีดำด้านนะลายรังผึ้งแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบคุมโทนเนาะทุกอย่างก็จะเป็นสีดำนะคะ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ สำหรับสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำนะ แล้วก็มีไฟทับทิมมาให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ค่ะสำหรับภายในนะคะ ก็จะมีscuff plate นะคะ แถมให้ลูกค้าทั้ง 4 ประตูเลย จะมีสีดำด้านแล้วก็สีโครเมียมนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้นะตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับ MU-X Elegant เครื่อง 1.9 สีเทาดำนะคะ แต่งคุมโทนหล่อๆแบบนี้นะใส่ dark นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นชุดแต่ง MU-X หรือว่ากระบะนะคะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ตาม contact ด้านบนเลยนะคะ ยังไงป่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป่านนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ